ไม่ต้องสงสัยโบกี้ไลอ้อนตอบคำถามทำไมช่วงนี้ดูสวยขึ้น เป็นอีกหนึ่งสาวที่หลายคนยกให้เป็นไอดอลในเรื่องของสไตล์การแต่งตัวสำหรับโบกี้ไลอ้อน ที่ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาสวมใส่ ก็ดูสวยแซ่บและกลายเป็นไอคอนในเรื่องของการแต่งตัวมาตลอด โดยเฉพาะช่วงหลังมานี้ ต้องบอกเลยค่ะว่า ความฮอตความสวยของสาวโบกี้เข้าตาแฟนๆอย่างจัง จนหลายคนแอบสงสัยไม่ได้ว่าเจ้าตัวแอบไปทำอะไรมา ถึงได้สวยออร่า เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ได้ขนาดนี้ งานนี้สาวโบกี้ไม่รอช้า ทวิตข้อความบอกเล่าที่มาของความสวยในแบบฉบับของตัวเอง ที่อ่านแล้วอดขำไม่ได้ว่า ช่วงนี้รูปและคลิปดูสวยเกินจริงไปมาก เอาจริง ตัวจริงไม่ได้สวยขนาดนี้นะ อันนี้ช่างหน้าช่างผมเขาแต่งจัดเต็ม มุมกล้องดูสวย ไฟดี คือแต่ละครั้งกว่าจะได้แบบนี้ ก็แต่งกันเกือบตายเหมือนกัน ตัวจริงหน้าเหมือนเดิมเลย แต่ในโซเชียลอยากจะสวยแบบ AI แต่งหนักเลย แต่มีความสุข จบ งานนี้แฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวสาวโบกี้กันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ